แมวสุดที่รักของฉัน นีนี่ สุนัขของฉัน แม็ก พวกเขาเป็นครอบครัวคนสำคัญของฉัน ฉัน ยามาดะเคนทาโร่ ทำงานเป็นฝ่ายขายของบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำ และมีผลการทำงานที่ดีมาก ทั้งสองคน ได้เวลากินข้าวแล้ว พ่อแม่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในอดีต แต่เพราะมีสองคนที่อยู่ด้วย ก็เลยไม่เป็นอะไร สิ่งที่กังวลก็คือ พออายุเข้า30แล้ว ยังไม่เคยมีแฟนเลยเหรอมั้ง ฮ่า วันนี้ก็อร่อยเหมือนเดิมเลยฮะ ทานแล้วนะครับ วันนี้ก็อร่อยเหมือนเดิม พวกนายกินไปแล้วนี่นา การออกกำลังกาย ยกแมว ก็สามารถเป็นเรื่องที่สร้างหัวข้อพูดคุย ในที่ทำงานได้ ถึงจะมีงานอดิเรกที่ไม่เยอะมาก แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะสนุกมากเลยทีเดียว เอาล่ะ เราไปเดินเล่นกันเถอะ ห้อง ทั้งสองคนชอบเดินเล่นมาก ไม่รู้ว่านีนี่จะเรียกว่าเดินเล่นได้หรือเปล่าก็เถอะ เอ๊ะ ยุ่งยากจังนะ มันไม่ใช่แค่นั้นนะ แต่ก็นั่นล่ะ ช่างเถอะ ใครนะ ดีดีทำได้ดีมาก ที่เหลือก็ แล้วก็ สิ่งอะไรดังชะมัดเลย เอ๊ะ อะไรกัน อากาศสดชื่นมาก เอ๊ะ หืม นี่คือความฝันสินะ เฮ้ ได้ยินไหม เอ๊ะ ได้ยินแล้วสินะ สวัสดี ฉันจะอธิบายให้เองนะ นายได้ตายไปแล้ว ว่าไงนะ น่าเสียดาย เพราะนายตายจากอุบัติเหตุไปแล้ว ไม่ ฉันก็ยังมีชีวิตอยู่นี่ไง โรคนี้จนจะใกล้ล่มสลายแล้ว แต่ต้องขอบคุณนายที่ทำให้หลีกเลี่ยงมันได้ เพื่อเป็นการขอบคุณ ฉันจึงพานายกลับมาที่โลกนี้ ฮะ พออัญเชิญมาที่โลกใบนี้ ทุกอย่างก็ซ่อมแซมเสร็จสมบูรณ์ โลกที่นายเคยอาศัยอยู่นั้นมั่นคงและสมบูรณ์แบบ เพียงแค่มีนายอยู่ที่นั่น โลกก็สมดุลแล้ว พอจะเข้าใจหรือเปล่า ไม่เห็นเข้าใจเลย ยังไงก็ตาม นายก็มาแล้ว นายมา โลกนี้ก็รอด เพราะงั้นก็ใช้ชีวิตในโลกนี้ให้สนุกล่ะ อะไรเหรอนั่น หายไปซะแล้ว เฮ้ เจ้ากระรอก ช่วยสอนฉันให้เข้าใจกว่านี้ได้ไหม อย่ามาทิ้งฉันไว้ที่นี่คนเดียวสิ เฮ้ <laughs> กระเป๋านั่นมันอะไรกัน น้ำ ผ้าห่ม เสื้อกันฝน ถุง6ใบ เหรียญทองและเหรียญเงิน สกุลเงินของที่นี่เหรอ นี่คือเนื้อตากแห้ง นี่คือไม่มีทางนะ นี่มันช็อกโกแลตนี่นา ทั้งหวานและก็อร่อย มาทานอาหารให้ประหยัดประหยัดหน่อยแล้วกัน ส่วนกระเป๋าใบนี้คือ ถั่วแห้ง ผลไม้แห้ง แครกเกอร์ เกลือหิน เมล็ดกาแฟกลิ่นหอมดีนี่ ถัดมาก็ตะเกียง แล้วก็ไฟแช็กน้ำมัน ชุดหม้อ เตามินิ กาต้มน้ำมินิ จาน ถ้วย ช้อนส้อม ฮะ นี่มันเครื่องต้มกาแฟนี่นา มีเราตรงนี้ด้วย นี่มันของที่เราเคยใช้ตอนสมัยเรียนนี่นา เกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ย รู้สึกขอบคุณจริงๆ ที่มีแต่ของมีประโยชน์ จริงๆก็อยากได้กางเกงในนะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้คงจะนอนข้างนอกได้เลย นี่ แม็ก จริงสิ พวกนายสองคนจะสบายดีไหมนะ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ หวังว่าจะมีใครสักคนรับไปเลี้ยงแล้วก็ให้พวกเขามีความสุขนะ ฉันจะไม่เห็นพวกเขาอีกต่อไปแล้ว ไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่ที่นี่ต่อ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ฉันต้องเดินหน้าต่อไป เริ่มเดินทางกัน ฮะนั่น monster ใช่ไหม ใหญ่เกิน จะวิ่งเร็วเกินไปแล้วยาดาบราชาเจ้านี่ ว้า ไม่ดีแล้ว ฉันตายแน่ชีวิตที่สองหายวับไปกับตา ห้อง ห้อง ว้า เจ้านาย หรือว่า แม็กเหรอ ห้อง ห้อง จริงเหรอเนี่ย แม็ก เจ้านาย ตอนนี้ผมคุยกับเจ้านายได้แล้ว เสียง ต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับ ที่ช่วยเอาไว้ ตอนส่งสุขภาพ แม็ก ใช่แล้ว แม็กเป็นสุนัขของเจ้านาย ที่เสียชีวิตจากอาการป่วย ถ้าไม่มีใครรับไปเลี้ยง ก็กล่าวว่าจะเอาไปที่ศูนย์สุขภาพจัดการต่อแล้วล่ะ เอ๊ะ กลับกัน ฉันรู้สึกผิดที่พานายกลับมาด้วยวิธีที่เหมือนการแย่งชิงนายมามากกว่า ไม่มีทางเป็นแบบนั้นหรอกครับ ผมมีความสุขมาก คราวนี้ถึงตาพวกเราที่จะตอบแทนเจ้านายบ้างแล้ว แม็ก หืม พวกเรา ว้าก นี่นี่ ฉันเองก็ไม่มีวันลืม วันที่เจ้านายช่วยฉันจากความหนาวเหน็บในตอนนั้น ลูโดน่านี่นี่ นี่นี่เป็นแมวที่ถูกทิ้ง อยู่ในร้านจอดรถของบริษัท หลังจากพูดคุยกันสักพักฉันก็รับเลี้ยงต่อ นี่นี่มีช่วงเวลาที่ยากลำบากเมื่อแม็กมาถึงในครั้งแรก นายท่านที่ฉันรักที่สุด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะปกป้องนายท่านเอง นี่นี่ นี่นี่ของฉัน ขนฟูขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย นี่นี่ แม็ก ไม่อยากจะเชื่อว่าพวกเราจะได้พบกันอีกครั้ง ในที่สุดก็รวมตัวกันได้แล้วนะ ผมจะอธิบายเรื่องต่างๆให้เอง อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ แกทิ้งฉัน แล้วก็หายไปเลยนะ น่า ฉันได้เตรียมสัมภาระและอุปกรณ์ที่จำเป็นเอาไว้แล้ว รวบรวม หรือซื้อของอื่นๆ ที่นายต้องการได้เลย ตอนนี้นายมีเงินเยอะพอประมาณ แต่ถ้ายังอยากจะหาเงินเพิ่มก็สามารถหาได้เลย ไปในทางทิศนั้น มันจะเชื่อมต่อกับเมือง ฉันอยากจะแนะนำอะไรนายสักอย่าง นายสามารถลงทะเบียนกับกิลด์นักผจญภัย ในฐานะของผู้ฝึกสัตว์ได้ กิลด์ monster อย่างกับกำลังสวมบทบาทในเกม RPG เลย ไม่รู้ว่าจะพูดแบบนี้ได้ไหม แต่เรื่องการอ่านเขียนจะไม่เป็นปัญหาหรอ ทุกเชื้อชาติใช้ภาษาเดียวกันฉันทำให้นายเข้าใจภาษาของที่นี่ได้แล้ว อยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงกันนะ นี่คือหนึ่งในหลายโลกที่แตกต่างจากโลกของนายเล็กน้อย มันเป็นโลกคู่ขนาน มันมีอยู่จริงๆเหรอเนี่ย กล่าวอีกในนึง ที่นี่คือโลกที่แตกต่างจากโลกของฉัน ถ้าจะใช้ชีวิตแบบปกติก็ไม่มีที่ไหนแบบนั้นหรอก แต่ก็ยังโลกที่ทั้งปลอดภัยและไร้กังวลเนี่ย ในโลกใบนี้ฉันมีพลังเหรอ ไม่ต้องทำภารกิจอะไรใช่ไหม สามารถใช้ชีวิตแบบที่ต้องการได้ไหม นายสามารถซื้อบ้านที่ไหนสักแห่ง และปักหลักก็ได้ หรือว่าจะเป็นผู้ฝึกสัตว์ระดับสูงหรือระดับลูกศิษย์อยากจะทำอะไรก็ทำเลย เข้าใจแล้ว เรามาเที่ยวรอบโลกกันเถอะ ฉันชื่อชามูเอลเดไรเทีย ฉันจะคอยเฝ้าดูนายสักพัก ถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ก็เรียกได้เลยนะ ชื่อเหมือนกับเทพเลย ก็ไม่ผิดนะ เอ๊ะ เพราะว่าฉันเป็นพระเจ้าที่สร้างโลกใบนี้ จินตนาการไม่ออกเลยฮะ ไม่เชื่อกันเหรอ คงพอเป็นรูปลักษณ์แบบนี้สินะ เอาล่ะ เอ๊ะ นายเป็นมังกรงั้นเหรอฉันสามารถแปลร่างเป็นอะไรก็ได้ ร้อน ทำแบบนี้ก็ได้ ขอโทษขอโทษ กลับไปเป็นกระรอกน่ารักน่ารักเถอะ หรอ เอาไงก็ได้ ในโลกใบนี้มีเผ่าพันธุ์หลากหลาย นอกเหนือจากมนุษย์ monster และ monster แรกก็มีอยู่ด้วย พอฆ่าเสร็จก็จะ drop ออกมา ล่ะมันเหมือนกับเชื้อเพลิง เมื่อ monster ถูกสังหาร และก็กลับคืนสู่สภาพเดิม อะไรคือความแตกต่างจาก monster ปกติกับ monster แร่เหรอ monster แร่เป็น monster แปรสภาพ ไม่ใช่ความจริงตั้งแต่แรก ส่วน monster ปกติสามารถเอาวัตถุดิบของมันไปทำสิ่งต่างๆได้ เนื้อ กระดูก เครื่องใน และของต่างๆ โอ้กิวจะรับซื้อสิ่งที่นายสามารถกำจัดได้ สะสมมาเยอะๆก็ดีนะ เพราะนั้นเป็นความสามารถในการควบคุมสัตว์วิเศษ นายสามารถสร้างพันธมิตรกับเหล่า monster เจมและสัตว์วิเศษได้ หรอ ดีจังเลยนะ ขั้นแรก รอที่สลามก่อนก็ได้นะ เด็กคนนั้นจะคอยขนของให้ มาเร็ว เจ้านายหาไปอีกแล้ว เราจะปกป้องเจ้านายเอง มั่นใจได้เลย สลามเหรอ เราไปกันเลยไหม เจ้านายมาขี่หลังผมสิ แบบนี้จะเร็วและปลอดภัยกว่าด้วย ทำได้เหรอ แน่นอนครับ จับผมให้แน่นๆนะ จะได้ไม่ร่วง โอ้ ไปกันเลย ว้าว สนุกชะมัดเลยที่ได้ขี่แม็ก เร็วมากเลย งั้นเรามุ่งหน้าไปที่รังสลามกันเถอะ ไปเลย